สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนค่ะสำหรับใครที่เป็นเด็กป .5 ป .6 เตรียมตัวสอบเข้าม.1 นะคะ วันนี้มีแนวข้อสอบจาก Pre-test โรงเรียนสวนกุหลาบของปี 63 มาฝากกันค่ะ เพราะว่าเห็นว่าใกล้เข้าสู่ช่วงลอยกระทงแล้วนะคะ ไปเจอโจทย์ข้อนี้พอดีกับเรื่องลอยกระทงน่าสนใจดีค่ะ โจทย์บอกว่า The Loy Krathong Festival this year was on November the 11th. Chiang Mai is always a จุดจุดจุด place for tourists to enjoy จุดจุดจุด a กระทง on the Ping River, which passes through the city. ข้อนี้นะคะ choice ข้อที่ 1 มีคำว่า confident กับคำว่า dumping ข้อ 2 clumsy กับ floating ข้อ 3 peaceful กับ sinking และข้อ 4 popular กับ launching ข้อนี้น้องๆจะตอบอะไรลองดูค่ะ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก หมดเวลาค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ เจ๊เชื่อว่าน่าจะต้องมีน้องๆ 10-20%ที่รู้คำศัพท์ค่อนข้างเยอะ และสามารถแปลศัพท์ทุกตัวในแต่ละ choice ได้ แต่ก็เชื่อว่าน้องๆอีกหลายๆคนนะคะ แปลได้บางคำและบางคำก็ไม่รู้ความหมายจริงๆ เพราะฉะนั้นวิธีการเอาตัวรอดในการทำข้อสอบลักษณะของ vocabulary part คำศัพท์แบบนี้คือการตัด choice ค่ะ นะน้องก็เลือกไปเลยว่าน้องเนี่ยรู้จักคำฝั่งซ้ายมากกว่ากัน หรือว่าน้องรู้จักคำจากฝั่งขวามือมากกว่ากัน นะอ่ะอย่างตรงเนี้ยเจ๊ก็มองแล้วบอกว่าลอยกระทง festival เนี่ยนะคะเทศกาลลอยกระทงในปีนี้มันจัดขึ้นวันที่ 11 พฤศจิกายน เชียงใหม่เนี่ยก็ดันเป็นสถานที่ที่จุดๆที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาจุดๆกัน น้องว่าเชียงใหม่จะเป็นสถานที่ที่แบบไหนคะ ระหว่างข้อที่1นะคะ เป็นสถานที่ที่ confident มีความมั่นใจเนาะค่ะ สถานที่มีความมั่นใจอะไรก็ไม่รู้เนาะ งั้นแสดงว่าข้อ 1 ไม่น่าใช่ เจ๊ก็ตัดทิ้งเลย ข้อ 2คำว่า clumsy คำนี้แปลว่าเงอะงะซุ่มซ่าม น้องขาเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่เงอะงะซุ่มซ่ามน้องว่าแปลกๆไหมคะ งั้นข้อ 2 ก็ไม่น่าใช่นะคะ ส่วนข้อที่ 3คำว่า peaceful peace คือความสงบ เติม full เข้าไปก็แปลว่าที่ที่มีแต่ความสงบ น้องขาสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไปกันขนาดนี้ น้องว่ายังหาความสงบได้ไหมคะ ไม่น่าได้แล้ว เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราตัด choice 1 2 3 ทิ้ง เหลือแค่ข้อที่ 4 นั่นก็คือคำว่า popular ซึ่ง popular แปลว่าเป็นที่นิยมแล้วมันก็เข้าท่ากับประโยคเลยเนาะ ข้อนี้ก็เลยใช้ข้อ 4 popular กับคำว่า launching นะคะว่า เฮ้ย เทศกาลลอยกระทงเนี่ยจัดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน และจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นจังหวัดที่เป็นสถานที่ที่ popular เป็นที่นิยมนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไป enjoy launching a กระทงคำว่า launch เนี่ยแปลว่าเริ่มต้น แปลว่า start ก็ได้ หรือจะแปลว่าเราปล่อยอะไรบางอย่างเนี่ยลงสู่น้ำนะแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ก็คือปล่อยกระทงลงนะในแม่น้ำปิงนะ ซึ่งจะ pass through ก็คือไหลผ่านเมืองไปนั่นเอง แล้วมาดูคำศัพท์ที่เหลือค่ะ อย่าง choice ที่ 1คำว่า dump เนี่ยนะคะ dump เนี่ยแปลว่าทิ้ง นะเหมือนเราทิ้งแฟนอย่างเงี้ยหรือแปลว่าเราเทอะไรบางอย่างทิ้งนะส่วนข้อ 2คำว่า float เนี่ย float แปลว่าลอยนะเหมือนเราแบบเรือเนี่ยมันลอยอยู่ float นะคะส่วนข้อ 3คำว่า sink แปลว่าจมลงไปเลย ดังนั้นข้อ 4 เหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ launch ก็คือปล่อยกระทงลงน้ำนั่นเองค่ะ และสำหรับน้องคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าอยากจะเพิ่มพูนเรื่องของเทคนิคการทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็น vocabulary คำศัพท์ grammar error หรือ reading นะคะการอ่านการจับใจความเนี่ย ที่บ้านเจ๊หยกมีคอร์สสอบเข้าม.1 โดยเฉพาะข้อสอบมากกว่า 2,000 ข้อ และก็สอนเพิ่มเติมทุกปี ไม่คิดสตางค์เพิ่มราคาเพียงแค่ 2,999 บาท ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดทักแชทได้เลยค่ะ